มันอ้วนอยู่วะเดียว มันมันอ้วนอยู่เต
แต่พ่อกินมันอ่ะ
มันก็อ้วนอยู่เนาะ ไข่อยู่
อ่าดิ
วันนี้นะครับทุกคนเป็นวันแรกของชีวิตนะที่ผมจะได้ฆ่าแพะนะครับ นี่ใส่ถุงมือมาเรียบร้อย เลี้ยงมาประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับยังไม่เคยกินเลยนะที่เลี้ยงเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมขายยกคอกไปหมดแล้วเหลือไว้ตัวผู้ตัวหนึ่งเอาไว้มาชำแหละกินดู ว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะ คือจะทำได้ไหมอ่ะคือกินจริงๆผมเคยกินแล้วแหละตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนที่อยู่ลาวนะครับที่บ้านก็เลี้ยงแพะก็กินตลอดแต่ว่าอันนี้เลี้ยงเองจะทำกินเองไม่รู้ว่ามันจะเหมือนที่แม่ทำให้กินหรือเปล่า อันนี้คือสถานที่นะครับที่เราเตรียม ที่จะย่างเนื้อแพะและก็ตรงนี้คือสถานที่ที่เราจะกินนะครับเดี๋ยวจะไปเอาเขียงเอาอะไรมาไว้สำหรับและก็สถานที่ตรงนี้ นี่เราจะเอาไว้เป็นที่ สถานที่ตรงนี้เอาไว้เป็นที่ชำแหละนะครับ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อน มัดไว้ก่อน
มัดไปอยู่
นี่ นี่คือเตรียมไว้เรียบร้อย
พูดถึงสามบาทหรือพ่อ
อันนี้เราถอนขนเสร็จแล้วนะครับก็เลยล้างขนออกแล้วก็เราจะทำการชำแหละนะครับ เดี๋ยวเราต้องเผาก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาหม้อลงแล้วเราค่อยเผา เผาล้างขนล้างอะไรออกดีๆพออันนั้นเสร็จมันก็จะขาวจั๊วแบบนี้เลยนะครับ เนื้อขาวจั๊วอย่างนี้เลย เราก็จะเอาไปลนไฟสักหน่อยหนึ่งให้ขนมัน ออกหมด เราก็จะเริ่มชำแหละกัน ล้างตัวมันออกละ ช่วยๆกันทำแป๊บเดียว ประมาณเราทำไม่ถึงชั่วโมงนะเนี่ย เราเริ่มทำกันบ่ายสองกว่า ตอนนี้ก็บ่ายเกือบจะบ่ายสามแล้ว อีกสิบนาที หั่นหัวออกก่อนเลยเดี๋ยว หั่นหัวออกตัดหัวออกเลย
ได้ไหมอ่ะมีดอยู่ไหน โชว์ตัดคอได้ไหมพี่ไม่กล้าตัดคอมัน ต้องผ่านฟ้าหมอแล้วมาคุ้มมันมันจะได้
เอาซี่โครงมาย่างนะครับ แล้วก็หำมัน แล้วก็เนื้อท้อง
มันบางอย่างไฟอ่อนๆใจเย็น
จะได้กินแพะครั้งแรกในชีวิต
เราฟังมันต้องมาเศร้าเขาไปหาเราแล้วก็เคยฆ่าแพ้ป้าไง เฮ้ยถ่ายกัน
อันนี้คือขี้มันใช่ไหม
ใช่ขี้เพี้ยไอ้เต้านี้ใช้ไม่ได้เรื่องนะครับ ถ้าใครจะซื้อนะ ต้องต้องดูที่มันมีฐานอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เตาแบบนี้จะใช้ได้ดีกว่าด้วย เอานี่นี่เอาคีบไอ้ก้อนเล็กๆมาใส่ด้วยเดียว อืมคีบก้อนเล็กๆมาใส่ด้วยแล้วก็เป่าเป่าเป่า เออนั่นแหละ
ได้แล้วเนี่ย ทีละ
มันก่อนใหญ่โพดมันปิ่งมันทันได้ ต้องให้ไฟมันแห้งกว่านี้ก่อน เออ แหละ คีบก้อนหน่อยๆมาใส่ เปิดด้วย แล้ว ย่างแพะครับผม เราเตรียมอันนี้คือ ที่จะทำซอยจุนะครับจุแพะ ป้าชิมยัง
เจ
อร่อยอร่อย ตัดหน่อยตัดหน่อย เฉียบออก
ได้นะ
ตัดเลยก็ซอยๆเส้นเนี่ย
ดีหมดเลย
พ่อสั่งขอตู้เย็นหน่อย เอาไปให้จันห่อใส่ถุงพลาสติกแล้วขอตู้เย็นหน่อย
ลืมเลย เขาตัดยังไงปะ เหงาปะ
เอาหรอ
The way she writes is so confusing sometimes.
โอ้
The way she writes is so confusing sometimes.
สามเม็ดออกคอเลย จีเลย
ต้องจีแล้ว อันนี้เอากล้องไปตั้งตรงนู้นเลยหน่อย นี่พริก ผมทำไม่รู้นะทำไม่เป็นหลายเมนู ก้อยอะไรพวกนี้ทำเป็นอยู่แต่ขี้เกียจทำแต่ว่าย่างนี่ก็สุดๆแล้วนะกินกับเจียวเพี้ยเนี่ย
เอาขวามันตัว
มาครับ
มาใส่เลย
ให้พี่ทำ
เอาขามวยเลย
อ่ะฮะ
หนังมันเนี่ย อร่อยมากกึดกึด อืม
โอ้ยติดที่โค้งอ่ะ
อืม
อืมร่อนแล้ว
เอาซี่โครง ไปแล้วย่างอยู่อีกซีนึงเอาไปให้ทุกท่าน
เอาไปลูกร้อน
รวงข้าว รวงข้าว
อันนี้ไม่ขมใช่ไหม
เปรี้ยว
นั่นน้ำปลา
ก็
กินบาบินต่อ
เออ
รอหนัง เล็กๆนะ พี่กินไม่เล็กเลย
เป็นไงเบียร์ รสชาติ อร่อยไหม เทียบกับวัวแล้วอร่อยกว่ากัน
โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อน
ร้อนไหม จานมาแล้ว
อาจารย์มากินมา
นั่งเลย
ช้อนส้อมมาทำไม
ซื้อก่อน
นี่มีเนื้อตรงนี้ลูก ใครรู้
ในหม้อก็ยังเต็มอยู่เลยกินหมดไหม
เอามันยังมีอยู่เหรอ ไหนเนื้อไม่เห็นได้กินเลย มาดิ
พี่พี่อยากกินยังไงอะบาง
กินหน่อย
มันเหนียว
เหนียว
เธอต้องกินเธอใส่นั่น
ๆกินได้อยู่
อุ้ยอย่าหั่นแบบนี้ดิ
อันนี้สาวๆหั่นอยู่
พี่เขาอยากกินแบบนี้
โอ้อุ้ย
โตก็กินแบบ
หนังเอ้ย เกลือ
ชำแหละชำแหละเอา
ทำไมมันแบบนี้
มาใส่รองเท้าเร็ว รองเท้าหลุดแล้ว เฮ้ย อย่าไปเล่นไฟที่คอ
เสียงดัง
มองไม่กัดเด็กหรอก มันกัดแต่พี่หน่อย
เออไม่ชอบ
ไม่ชอบพี่หน่อย
แล้วแต่อารมณ์
สงสัยพี่หน่อย
คนร้ายไงพี่หน่อย
อืม
โหด
อุระย่านเลย เห็นฟันแล้วมือออกก็มือเข้าอยู่ได้
เรียบร้อย
หนูเดินไปเอาถ้วยที่ครัว
แล้วเรารู้ว่ามันอยู่ฝั่งนี้ที่แกชอบนั่งทุกวันด้วยค่ะนี่
ใคร
พี่หนูชอบเอาลูกลูกมานั่งเนี่ย
โอ้จะอะไรนักหนา
คนไม่เคยนะ เธอก็รู้จัก
มันไม่อยากเห็นแพ้ใช่ไหม
สงสาร
นอน
เตือนไปโต
หืม
เธอเตือนไป
เตือน
บางทีก็ต้องคิดถึงความรู้สึกของคนที่ไม่เคยด้วย
ไปไหม
สวยท่านฆ่าแพะมันยังวิ่งหนีเลย
โต มันดีแต่ก็ตอนกินแหละ
ไม่บอกว่าจะฆ่าให้ไหน
เวลามันต้องลองให้หมด
รสไอ้นี่ รสชาติกินแพะเป็นยังไงบ้าง
อร่อย
ครั้งที่สองแล้ว สำหรับคนที่ไม่เคยลองนะ
ใครใครใครไม่เคยลองอ๋อสำหรับคนที่ไม่เคยลอง
ใช่ แนะนำดิเป็นยังไง
เหม็นเหม็นมันแพะแต่อร่อย
อร่อยใช่ไหม แพะมันจะมีกลิ่นของแพะนะ
มันมีกลิ่นของแพะ
ครั้งแรกป่ะเบียร์
ครั้งแรก
ครั้งแรกอร่อยไหม
อร่อย แต่
มันนัวกว่าเนื้อ
แต่
แค่นี้
แต่ไม่ได้กลิ่นนะ
ไม่ได้กลิ่นเหรอ
แพ้อากาศ
อืม
กินมันนัวกว่า
แต่กินเข้าไปแล้วรสชาติมันแบบมันนัวกว่าจริง
อืม
มาเพื่อเอือบเกลือ
นัวเพี้ยจ้ะ
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยไม่ได้พาออกไปวิ่งไหน เก็บกดเก็บกด
สุกแล้ว
อืม แล้วค่อยไปซื้อโค้กซื้ออะไรมา ถ้าเป็นถ้าเป็นภาคใต้นะเขาก็จะมี
แกะ
เออแพ้นี่แหละแต่ว่าจะมีสูตรของเขา เขาจะมีน้ำน้ำน้ำซอสของเขาน่ะเวลาเขาย่างเขาจะหั่นหั่นหั่นแล้วก็จะทาตลอดเลย
อืม
แต่ว่าเราไม่รู้สูตรเราก็กินมันอย่างนี้แหละ
ไง
ง่ายดี
ลักกี้กินไหม
ไม่ต้องไปเรื่องเยอะ
ใช่
ลักกี้
เตานี้เอาไว้อุ่นเฉยๆ
อืม
เตานี้เอาไว้อุ่น
เฮ้ย
เตานั้นเอาไว้ดีนะเอากล้องออก
ดีนะเอากล้องออก
เตานี้เอาไว้อุ่นเตานั้นเอาไว้ย่าง
วิ่ง อืม
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
ตั้งใจ ของกูยังไปเที่ยวนั่น
เอ๊ะ เน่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 
เห็นไหม
โดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดน
มา
เกือบเข้าแก้ม
เห็นไหม หมอกออกไป
บอกแล้ว
หมอก
โอ้ นั่งลง
ไว้ใจอย่าไว้ใจเวลามันกิน โอ้ยหล่นเศษเนื้อ
ผักผักไหม เอาผัก
ขอไป
อ่ะ ถือ
อันนี้ด้วย
กิน
อืมสวยมากเลย
อันนี้เหรอคะ
อันนั้น
พอใส่น้ำไปมันขมจางๆเลย
เบสมันไม่กินเนื้อนั่นหรือรู้ไหม
ไม่กินเหรอคะ
แจ่ว
เพิ่งดู
มันเป็นแบบขมจาง
กินได้ไงน่าสงสาร
เพี้ยเหรอ
ๆเหมาะ น้ำจิ้มอ่ะ
ก็มัน
เดี๋ยวเพี้ยนะ
ในเมืองไง
ก็มันน่าสงสารไง
เออพอใส่พอเติมน้ำไปแล้วกรองเติมน้ำไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมองอย่าคิด กินแต่เนื้อมัน
นี่เติมเพิ่มด้วย
วันวันกลัวเราแล้วมั้ง
มันมันขมหวาน มันอ่อนเค็มเออ
ยังไม่ได้ตอบแชทหนูเลย
เราต้องใส่เค็มเพิ่มป่ะ
เยอะ
ใช่นิดนึง
มันมันไม่รู้จะตอบยังไงเขาต้อง
กับเผ็ด
อืมอืมเออเออเดี๋ยวแม่กินเอง
ที่ว่าเผ็ดไหมน่ะ
ไม่เผ็ด
อย่ายุ่ง
เอ็นเอ็นนั่น
หืม
เอาแต่โคกว่ะ
โอ้โอ้นี่ไงโค้ก
บะ
แล้วก็น้ำแข็งด้วย
เอาโคก เออเอาแต่โคก
ก็ขวด
เออ
รองเท้าอยู่ไหน
ถ้าไม่ซื้อน้ำแข็งมันก็ยังมีอยู่ในตู้ฟรีซนะตัว
ซื้อมามาเลยซื้อน้ำแข็งมาเลย
เออมันไม่เขาไม่เห็นมันตอบมาไงเขาเลยไม่รู้มันซื้อหรือไม่ซื้อ
ร้อน ไม่ไหวเด็ก ไปวิ่งเล่นบนบ้าน
ดูเมืองมันดิ มีเอม้าอยู่ในนั้นเลย
อืม
ม้ายังปัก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 อยู่เลย
บาส
อืม มีเค็มด้วยใช้ได้นะ เกี่ยว
พี่ส่งให้แกดูเหรอคะ
อ่าส่งเลย อ๋อใช่
เดี๋ยวเราส่งรูปนี้ด้วย
โคก
โคก
โดนโดน
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโค้ก
ลูกพี่
โคก
โคก
โค้ก
โค้ก
ไม่ใช่โคก
น้ำโค้กไง หนูหนูยิ่งไม่มีผัวอยู่
ตั้งชื่อลูกอะไรแปลกๆโค้กโค้ก
โอ้มาจากพุ่น
เดี๋ยวไม่มีแฟน
ไปรับมาก็ได้โคกแล้วผมเลยงง
หิวกันไหมน่ะ
อย่าเข้ามา
หิวกันไหมต้องซื้ออะไรให้ไหมน่ะ
ใช่
เอ๊ลูกนะ ลาบมันเหนียวนิดนึงลาบลาบหัวก็เหนียวนิดนึง อันนี้ก็เหนียวมันจะลูกกินไม่ได้
ครับผม ป๊าป๊า อืมป๊าป๊า
อืม ใส่น้ำเป็นนิดเดียวเองเดี๋ยวไม่ได้ใส่เยอะเลย
เดี๋ยวเรือนเตาไปเดินหาแม่รถ
อ่าอ่า
โดนแล้วอะ
ถามร้านที่อยากกินเส้นเหลืองไหมหรือว่าอยากกินเส้นหมี่หรือเส้นเล็ก
เราไม่รู้หรอก
เออมั้ง
โดนค่ะ
อืม
อร่อยไหมครับ
Close your mouth, baby. If you do not close your mouth, no more candy.
โฮชมาล
นี่
อร่อยไหม
เป็นตัวอย่างให้หลานหน่อยจัน
แล้วดันเสียงอร่อยครับ
Huh?
อร่อยครับ
ถ้าเธอไม่เป็นตัวอย่างนะ
Oh my god.
พี่จะอัดคลิปเธอส่งให้คนที่เธอชอบ
Mm.
อ๋อ
รู้ไหมเนี่ยว่าตัวเองกินแพะเนี่ย
Mm.
เออ you know that you eat goat you eating goat
อย่าให้มันเห็น หน้ามันแล้วกันนะ
Mommy go. Joey, mommy eat goat.
You too.
อย่าให้มันเห็นหน้าด้วยเหรอเธอไม่อยากให้มันเป็นมังมังสวิรัติ
Mommy, I'm so thirsty for coke.
No, you have water.
Water, please, water, please.
Drink. โอ้ยเหม็นคาวแพะที่แขนอีกเลยทีนี้พรุ่งนี้ไปโบสถ์กินแพะไปนั่งกับใครดีเนาะ
มันจะมีกลิ่นแพะ กลิ่นแพะเลยเหรอ
แต่แต่มันก็ยังดีกว่าตอนนั้นที่เขาดื่มนมนมแพะแล้วก็ได้กลิ่นแพะเข้าในปากนะ
อืม
มันก็เกินไปนะ
ก็ยังเดียวกินนมแพะอยู่
อืมอันนั้นแบบโอ๊ะอะไร
ไม่สู้เลยนมแพะ
<laughs>
เออ
หมอก
หมองไม่กินผักลูก หมองไม่ใช่มังสวิรัติ
นี่ เนื้อสำหรับลูกใช่ไหมเนี่ยฮะ มันมันกินหมดเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนี่
หมี เยอะแยะ ไหนละคนยาก
เอาก็เธอบอกให้คนย่างมาทำอย่างอื่นนะ
โอเคนะ
โอ้ยหนาวมากเลย
อาบน้ำไหมพี่
บ้าตายแล้ว
อาบ
แต่ว่ามันแค่หนาวจริง
พอดีเลยน้ำหนาวเลยนะ
ไม่อาบไม่อาบไม่ได้ ต้องอาบให้เด็ก
Yum.
John, small bites.
โอ้โอ้โอ้
And here, eat eat some cucumber too. Cucumber. ไม่สนใจอะไรเลยกินอย่างเดียว นี่นะแกไม่ค่อยได้กินเลยตอนบ่ายนะ
เอา หัน
โอ้ย it's cold. ไม่มีใครไว้ก่อนเลยหนาว
อุ้ย
เหมือนอยู่โสดเลยนะจัน
อย่าลื้อ
ไปเกรงใจกันบ้าง
อันนี้เกรงใจกันบ้างเลยนะทางนี้ อย่ามากอดเข้าต่อหน้าจันนะ
เกรงใจทำไม
โอ้เดินดีๆลูก
โสดไง
คนไม่มีใครเอาก็อย่างนั้นแหละโสดไป
หาแม่ไปหาแม่
อ๋ออันนี้ก็ร้องให้เราทั้งจันทั้งฟิล์มหมดแต่ละคนนี่
ระวังหัวโป๊กนะ
โอ้ย
อ๋อ เฮ้
มาก็พอมาเนาะ
ทำไม ดูหมอก เป็นหมอกเหรอ
เล็กอะไรเขากล่อง
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
คนสวย
หางมันลงแล้วน่ะ เดี๋ยวมันจะสวบเอา
มานี่มานี่มานี่อย่าไปยุ่งกับหมอกอืมอืมจะสวบ
ร้อน
Johnny, Jordan, be careful. Sit down, sit down, sit down.
Mommy.
นั่นโดนจริงๆอ่ะเหลี่ยมเนี่ย
โดนอะไรอีก
ชนเหลี่ยม สนุกไหม
แต่เล่นซีตอนนั้นหนังหนึ่งเม็ดอยู่ตอนนี้หนึ่งเม็ด
มันดื้อยา
อู้
ยังไม่กรอบ
น้ำแล้ว
อู้อากาศเย็นนะครับ
ก็นักมีมารยาทดิ
มันแข็งอย่างนี้ฮะ
Enjoy your meat, Jonathan.
มันอันนั้นไปไหมสุกไปไหมพี่หน่อย
สุกไป
แข็ง
ไอแดนเผลอ
อร่อยไหม
ร้อนร้อนร้อน
ไข่เขายัดให้ซะเยอะซะแยะเนี่ยบุ๋ยด้วย
Jonathan, cucumber. It makes helps you to
นี่นะครับ กินแบบบ้านๆ ใช่บ้านนอกกินแบบนี้
อ่ะ
มันถ่ายคนนี้เยอะๆเนี่ย
อืม
ทานทาน
ก็เดี๋ยวส่งคลิปให้
กำลังพอดี
ฮะ
เนี่ยกำลังพอดี
อันนี้เหรอ
อืม
เลือดเต็มเลยพี่
ฮะไอฟันหัวมา มันสุกมันแห้งแล้วอันเนี้ย